สวัสดีครับ ซุ่มลูกหลานแม่ยะโมนำโชคครับ ช่องหน่อยๆวันนี้จะมาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภครับ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ หนึ่งธันวาคม สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอโชคขอลาภน้ำตากับยายเด้อตายายเด้อโชคหมานเด้อวันนี้เด้อตายาย จุดธูปเสี่ยงทายครับพี่น้องนะ ทางการเสี่ยงโชคแล้วครับพี่น้อง อืมพี่น้อง โอ้สามมาเลย สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สา สาธุสาธุแล้วครับ ตารอดยายสานะครับ ตารอดยายสา ของหวาน สาธุเด้อตายายเด้อดูมาขอโชคขอลาภ หนึ่งธันวา ขอโชคขอลาภหนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ใส่หยีใส่ดันใส่ได้สามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่ง สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ตายายเด้อให้โชคให้มัน สามตัวตรงๆก็สัดแจ้งแจ้งนะตายาย อง เทวดาฟ้าดิน ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลองค์มหากษัตริย์ทุกองค์องค์ปัจจุบันได้ล่วงลับไปแล้ว ปู่ย่าตายายองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลและโลก องค์เทวาสิทธิ์ทั้งหลาย หลวงปู่หลวงย่าหลวงป่าหลวงพ่อพระบิดามารดาพ่อย่าตายาย บันดาลสุขบันดาลโชคในโลก ให้สุขสมหวัง จุดธูปเสี่ยงทาย ขอโชคขอตำไทยมื้อนี้ รัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งท่านว่าเนี่ยขอให้ได้โชคได้ลาภ ไปสามตัวออกมาตรงๆกับสัตว์เสียงแกง ส่องหน่อยๆนะครับเด้อสุมลูกหลานแม่ยโมนำโชค กดไลค์แค่ติดตามไปนะครับว่าเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ส่องหน่อยๆนะครับพี่น้องเด้อไปเทียบกับส่องใหญ่ข้าเจ้า ส่องหน่อยๆครับ ส่องน้อยๆครับพี่น้องจะได้เปรียบเทียบส่องใหญ่ข้าเจ้าเนาะครับเนาะ ส่วนมันมา เอาใจใส่แล้วครับพี่น้องเออช่วงนี้น้ำท่วมทางภาคใต้ก็เอาใจช่วย ให้ปีใหม่แล้วครับพี่น้องเด้อให้โชคให้มาน จะได้มีเงินใส่สอยเด้อตายายเด้อ ลูกหลานมาขอโศกขอลาภมาได้มาล่วงเกินมาได้มาลบหลู่เด้อกัน ลูกหลานทำผิดล่วงเกินขอขมาลาโทษเด้อตายายเด้อ ขอโศกขอลาภสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งอายุใส่เกียรติใส่ ตายายเด้อตายายครับต้องหน่อยครับพี่น้อง เอาเบิ้งไว้เป็นเปรียบเทียบก็ส่องใหญ่เขาเจ้าแล้วครับเด้อ เปรียบเทียบก็ส่องใหญ่เขาเจ้า มักก็จัดพอมักกับเบิ้งผ่านซื่อๆนี่แหละครับไปเป็นแนวทางเมื่อเกิดตัวใด ตาลายตายายครับ พี่น้อง เห็นเป็นสามเป็นแปดแล้วครับพี่น้องครับ เป็นสามเป็นแปดเหลืออีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะ พี่น้องเหลืออีกตัวหนึ่งเหรออีกตัวหนึ่งเดี๋ยว อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว โศกหมานโศกหมานพี่น้อง ทำใดที่เขาว่าเบิ่งว่ารับส่งมาขอขอบบนขอบคุณนะครับเด้อ ช่องน้อยๆแนวทางการเสี่ยงโชคครับ ครับพี่น้อง โอ้รถเมล์พี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศ ในของทำงานนะครับพี่น้องแล้วก็มาเบิ่งตัวเลขต่อ เออพนักงานครับตอนมารับงานมันก็นั่ง บางคนก็โซ่โบโซ่พี่นะพนักงานนะครับพี่พนักงาน ก็เลยพนักงาน พนักงานครับ ให้เบิ่งพนักงานอันนี้ถ้าปล่อยรถนะครับ ถ้าปล่อยรถพนักงาน อืม อืมกินข้าวครับ โอ้กระเพราแต่แซ่บมันกินข้าวที่นึง
กินข้าวกินกับอะไร มีอะไรมากิน
เออ ต้มไก่โน่นวางอยู่โน่น ครับพนักงาน ให้ขาปล่อยรถนะครับพี่น้อง นี่จังไรให้ขาปล่อยรถ ให้ขาปล่อยรถพนักงานเบิด ร้านค้าครับ กินข้าวแล้วก็บังไปทำงาน ทำงาน พนักงานมารับงาน นี่ร้านค้าครับ มันก็นั่งบ่มีลูกค้าก็เลยเงียบเนี่ยเจ้าของร้านเพิ่นกำลังนั่งคิดเงินอยู่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศ เป๋าร้อยสอง เดี๋ยวให้ไปเบิ่งเลขเลขร้อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งเลข อันนี้เบิ่งเนี่ยไปก่อนครับ อ่า พนักงานเช็คกำลังเช็คตัว พนักงานเช็คตัว พนักงาน พนักงาน พนักงานนะ พนักงานนะ พนักงาน ธุรการ พนักงานจ่ายงาน จ่ายงานดังของของมึงเนี่ย พนักงานจ่ายงานนะ ไหนนะ
เจ็ดเจ็ดวันอังคารให้ภายในเจ็ดวัน
อ๋อเราเราต้องไปก่อน
ใส่ไปเบื้องตัวเลข ขอหน้ารับงานครับ เบื้องตัวเลขครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบื้องตัวเลขวันนี้ งวดนี้แหละ ครับ
เนี่ยย่างมาเบิ่งนี่ ถ้าเจ้าบ่ซื้อเจ้าสิเสียดาย
ตัวใดจักมาพ่อซื้อที่เสียดาย ฮะ ว่าพ่อซื้อตัวใดที่เสียดายฮะ
เนี่ยสดๆใหม่ๆวังหัน
มื้อนี้บ่
เออ
ว้ายถือตัวเลขพอดีเลย
บ้านนี้ บ้านนี้พ่อขาออกไปแล้วสักพักอันนี้สิรถอีกบาทหนึ่ง แต่เมื่อท่านจะแนบมานี่แนบมาเห็นมันสิตกใส่
เอ้า เอาเลข เลขตัวนี้อีกอยู่ของเดียวกัน
ตกใส่รถเขาอีก
ลงเบียร์นั้นวินมอไซค์ข้างล่างยังไปลงเบียร์น้องมันลืมลง ลงเบียร์
ฮะ
ลงเบียร์
ขึ้นมอไซค์อยู่หันก็ได้
เป็นหยัง
นะมันลงเบียร์มันอยู่ตรงที่พี่โค้งมาถนนเส้นหลังอู่เราอ่ะสุดถนนน่ะพอดี
อ๋อ ก็ข้ามฟังได้วินอยู่นี่ดิวินอยู่
นั่งวิน
นี่เลยวินอยู่ทางเขาโลตัสเนี่ย
เพราะว่าขามามันมีรถเรามาแต่ขาไปรถเราไปทางตรง
เนี่ยเขาที่เขาจะเข้าโลตัสแล้วก็ย้อนสอนไปเลยส่วนมากว่าไส้มันจะเลียนย้อนเลย
อ่า
เพราะว่ามันแต่ว่าย้อนมันก็กลับนี่กลับโค้งกัน
ทีหลังหนูต้องถามว่าถึงโรงเรียนแล้วบอกผมหน่อยนะไอเราก็นึกว่าถามว่าจ่ายค่าโดยสาร
โอ้ยบอกแค่บอกว่าลงเบียร์เขาปิ้วเลยนี่ นี่แต่ว่าต้องข้ามฝั่งไปนะอยู่ฝั่งโลตัส
อันนี้วินมอเตอร์ไซค์ เนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มอเตอร์ไซค์มันอยู่ตรงต้นมะพร้าวอ่ะเราเดินข้ามฝั่งไปแล้วเดิน
อ่า ข้ามฝั่งไปเห็นเลย
ต้นมะพร้าวครับ
ข้าม ข้ามถนนออกไปฝั่งโลตัส ระวังไหมล่ะข้ามถนนข้ามตรงม้าลายมีม้าลายอยู่ สาธุสาธุเด้อพี่น้องเนาะ เห็นไหมครับพี่น้องมาดิ เจ็ดแปดสามพี่น้อง ถ้าผมมีสมุดเขียนนะไม่ต้องเขียนนะครับเนาะเบิ่งเลย เอาจ้าจานี่แหละเบิ่งเจ็ดจานี่เอาพี่น้องเอา เจ็ดแปดสามนะครับพี่น้อง อ๋อหนูใส่เสียบเลยดามใส่ได้ตายายเด้อให้โชคให้มานเด้อสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งธันวาคม หนึ่งธันวาคมสองพันร้อยหกสิบแปด พี่น้องครับโศกโศกมันหมานพี่น้องเด้อโศกโศก สาธุสาธุเด้อ ซุ่มลูกหลานแม่ยมมันจุกซ่องน้อยๆเด้อครับพี่น้องอย่าเสียเขาซ่องง่ายเขาเจ้า พี่น้อง จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภขอตาลอดรอดยายสา เจ็ดแปดสาม สาธุสาธุส่งหมานลำด้วยถูกไว้ทุกคนครับ